本来是说要在把会议记录在。
ท่านครับ วันนี้ ผมและก็ทีมงาน ซึ่งประกอบด้วย ส่วนราชการในนาม จังหวัด ปราจีนบุรี เหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี ซึ่งประกอบด้วย คณะกรรมการเหล่ากาชาดและก็สมาชิกเหล่ากาชาด พี่น้องประชาชน ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม ตลอดจน ทุกท่านที่เคารพนับถือ เราได้มาร่วมกัน ทำในสิ่งดีๆร่วมกันในวันนี้ นั่นคือ เรื่องของ การขับเคลื่อน ภารกิจ ของ กาชาด ก่อนอื่น ก็ต้องเรียนทุกท่านว่า สภากาชาดไทย ซึ่งเป็น ต้นสังกัด ของเหล่ากาชาดจังหวัดทุกจังหวัด สภากาชาดไทย ช่วงเดือนแห่งความรัก นั่นคือเดือนกุมภาพันธ์ โดยกำหนดให้วันที่ 14 กุมภาพันธ์
ปราจีนบุรีในปีนี้ค่ะ ชุดต่อไปขออนุญาตท่านหัวหน้าส่วนราชการ สำหรับการรับบริจาคสิ่งของนะคะ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี 1,800 บาทและสิ่งของมูลค่า7,449 บาทค่ะ
เพราะว่า เดี๋ยว กกต.รับรองเข้ามาดำรงตำแหน่ง ซึ่งน่าจะยังอยู่ในห้วงที่งานยัง ดำเนินอยู่นะฮะ จำทีหลังได้ไม่เป็นไรนะฝากบอกด้วย ไม่เพราะว่าบางทีนะ ปลัดรักษาการยังไม่เต็มกำลังเนาะ ก็ต้องช่วยมา
แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวพระจะมาเลือกตั้งให้อยู่
มาท่านนายอำเภอไหนทีมงานปลัด
เนี่ยครับ1 2 3
จะเป็นอะไรกัน
กล้องนี้นะครับกล้องนี้นะ
โอเคค่ะ1 2 3ค่ะ
ยามัน
เดี๋ยวหมอปรับยาปรับอะไร
มาเดี๋ยวรอกันครับ อย่าไปใกล้เลยฮะน้อย ยังไงก็ไม่บังมาเดินไม่บัง ปราจีนบุรีในปีนี้นะครับปี 2569 ทางจังหวัด ร่วมกับเหล่ากาชาดจังหวัด ส่วนราชการ ภาคเอกชนตลอดจนพี่น้องประชาชนชาวจังหวัดปราจีนบุรี ทุกท่าน ได้ร่วมกันจัดงานกาชาดประจำปี 2569 ขึ้น ตั้งแต่วันที่ 11 ถึงวันที่ 22 กุมภาพันธ์ 2569 เป็นเวลา 12 วัน 12 คืน สำหรับในงานนะครับมีกิจกรรมต่างๆมากมายไม่ว่าจะเป็นการออกร้านค้า สินค้าทางการเกษตรสินค้าโอท็อปรวมทั้งสินค้า ทั่วไป มีกิจกรรมต่างๆอาทิเช่น กิจกรรมของการเดินแบบผ้าไทย กิจกรรมการร้องเพลง ลูกทุ่งท้องที่ท้องถิ่น รวมทั้ง การแสดงของศิลปินรับเชิญ ที่สำคัญครับในปีนี้ ทางเหล่ากาชาดจังหวัดปราจีนบุรี ก็ได้เห็นความสำคัญ นะครับของพี่น้องประชาชนผู้มีจิตศรัทธาที่ได้ร่วมกันบริจาค ทั้งเงินและก็สิ่งของ ในส่วนของร้านนาวากาชาด ตลอดระยะเวลา 12 วัน 12 คืน สำหรับในส่วนของรางวัลสลากกาชาดนะครับซึ่งในปีนี้ เป็น มูลค่าของรางวัลโดยเฉพาะรางวัลใหญ่รางวัลที่1นะครับ จะเป็นรางวัลที่มีมูลค่าเพิ่ม สูงขึ้นจากปีที่แล้วนะครับ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยนะครับราคาจำหน่ายสลากยังเท่าเดิม เพราะฉะนั้นแล้วก็ขอเชิญชวนนะครับพี่น้องประชาชน ทั้งพี่น้องประชาชนคนปราจีนบุรีแล้วก็พี่น้องประชาชนที่ผ่านไปผ่านมาอยู่บริเวณใกล้เคียงจังหวัดปราจีนบุรีก็ขอเชิญมาเที่ยวงาน กาชาดประจำปี 2569 ของจังหวัดปราจีนบุรี ท่านนะครับท่านก็จะได้ชิมได้เที่ยวได้ช็อป รวมทั้งได้ ร่วมกันทำบุญนะครับเพื่อกาชาดของเรา ในการที่จะนำเงิน บริจาคนำเงินรายได้นะครับไปดูแลช่วยเหลือบรรเทาทุกข์ให้กับพี่น้องประชาชน ของเราให้กับผู้ด้อยโอกาสให้กับผู้เปราะบางรวมทั้งเด็กและเยาวชนของเราต่อไปครับ ใหญ่นะครับของรางวัลสลากกาชาดในปีนี้ ก็เป็นรางวัล รถยนต์นั่งส่วนบุคคลนะครับปีที่แล้วเราเป็นรถยนต์รถบรรทุกนะครับซึ่งเป็นรถกระบะ2ตอนหรือ4ประตูนะครับมูลค่า รางวัลใหญ่ปีนี้เนี่ยนะครับเพิ่มจาก ปีที่แล้วเกือบเท่าตัวนะครับ ในขณะที่ราคาเรายังเท่าเดิมครับ จำหน่ายสลากกาชาด ฉบับละ50 บาทเท่านั้นนะครับก็ขอเชิญชวนทุกท่านได้ร่วมกันอุดหนุนนะครับก็และจะได้เสี่ยงโชครางวัลใหญ่ๆ ในงานกาชาดปีนี้ครับขอเชิญ